ป๊าดแซ่บบ่ อ่ะมากดู
Mm.
โอ้แซ่บ
Yeah, good luck with their school.
แบก
That way hug? I don't want your hiney hugging.
Butt hugs.
I want butt hugging.
กุ้งนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้จะเตรียมกุ้ง ทำกุ้ง ดองชะอิวกินกับ ส้มตำวันนี้จะ ชวนลูกสาวคนโตแล้วก็ลูกเขย มานั่งกินข้าวเหนียวส้มตำกุ้งดอง ลาบหมู ลาบเป็ด ลาบไก่ ลาบเนื้อก็ว่ากันไปค่ะ สไตล์อีสานอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ มาลงมือเข้าครัว แล้วก็ รอกินส้มตำแซ่บๆกับแม่บ้าน อีกหนึ่งวันเนาะค่ะเนาะวันนี้จะเป็นวันครอบครัวอีกหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะแม่บ้านเตรียมต้มน้ำซีอิ๊วใส่น้ำตาลน้ำซีอิ๊วลงไปให้เย็นแล้วก็จะเอากุ้งลงไปดองนะคะ เรียบร้อยค่ะรอให้เพิ่นเย็นแล้วก็เอากุ้งลงไปดองเลยเนาะค่ะเนาะ
I was in trying.
ดองน้ำปลา ซีอิ๊วเนาะค่ะเนาะ น้ำชาของแม่บ้านก็ได้ค่ะ ทั้งกาแฟทั้งน้ำชาค่ะ อันนี้เป็น น้ำชาจินแม่บ้านดื่มน้ำขิงเป็นชาขิงค่ะ
นะคะ
นะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะพาไป แวะบ้านป้าแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะจะไป ดูหลอดไฟในห้องน้ำของป้าค่ะมาไปกันเลย ตามแม่บ้านไปบ้านป้ากันค่ะ เจอกันที่บ้านป้านะคะเพื่อนๆค่ะป้าไปกันเลยค่ะ บ้านป้าบ้านป้าค่ะ ถึงบ้านป้าแล้วนะคะ เข้าไปเลยค่ะ Come on, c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 ome on. ผักหนามค่ะ ผักหนาม ดอกผักหนามออกลูกแล้วค่ะ ออกลูกแบบสีสวยเลยทีเดียว วันนั้นพามาดูยังดอกอ่อนๆ แต่ตอนนี้ออก ออกผลแล้วค่ะ ออกผล เตรียมจะร่วงนะคะ ดอกผักหนาม หลังบ้านป้าค่ะ ช่วยค่ะ งานวันนี้ช่วยป้าซ่อมรถตัดหญ้าแล้วก็ซ่อมไฟห้องน้ำ เปลี่ยนหลอดไฟห้องน้ำเรียบร้อยกลับบ้านเนาะค่ะ ทีนี้กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน Oh, nice.
Please, Mommy, stop. Can you help?
Make it right into the middle and see what's
คั่วเขานะคะ คั่วเขา เขาคั่ว คั่วเขาค่ะ นะคะ บ้านครัวจะทำลาบวันนี้เนาะค่ะเนาะ พอดีเขาคั่วหมดก็คั่วเองตำเองจั่งแซ่บค่ะ ซื้อเขาก็มีนะคะ แต่ว่ามันบ่ค่อยอร่อยเหมือนคั่วเองค่ะ หมูทำน้ำตกนะคะ นู่นค่ะ ทุกคนก็รอกินแล้วเนาะ เบิดแล้ว นู่นเฮ็ดเบิดมื้อ มีหยังละเปิ้นถอน ถอนรากมันออก พ่อบ้าน show off เมื่อวานนี้พากันทำสวน show off ลูกสาวคนโตกับลูกเขยว่าซั่น อ่ะเข้าบ้านไปหั่นเนื้อต่อค่ะทำน้ำตกหมูพร้อมค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาซีอิ๊วหมักเนาะค่ะ กุ้งดองค่ะ กุ้งดองซีอิ๊วน้ำปลาเรียบร้อย เครื่องลาบเครื่องส้มตำเดี๋ยวจะทำน้ำตกหมู แล้วก็จะทำก้อยเนื้อเนาะค่ะ ก้อยเนื้อแบบดิบๆให้ฝรั่งกินวันเนี้ยจะกินได้บ่ครั้งแรกในชีวิตของแม่บ้าน เช่นกันค่ะ ที่จะกินก้อยเนื้อดิบค่ะ แต่ว่าเป็นเนื้อสเต็กที่ดีเลยค่ะบ่ได้เอาแบบเนื้อสเต็กแบบ อืม นั่นแหละค่ะ เนาะ เดี๋ยวขอเข้าครัวเลยค่ะ สองพ่อลูกลงไปข้างล่าง พ่อบ้านโชว์อะหยังบ่รู้ให้ลูกสาวคนโตดู เครื่องปรุงลาบน้ำตกเนาะค่ะ โอ้ยเนาะ น้ำตกค่ะ น้ำตกข้าวคั่ว คั่วเองตำเอง โรยลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเอาพริกโรยลงไป โอ้ย พริกนี่ตำเองนี่เผ็ดมากนะคะ เผ็ดมากค่ะ เดี๋ยวฝรั่งเผ็ด บ่มีผักไอ้นั่นค่ะ ผักใบเลื่อยนะคะ ถ้ามีผักใบเลื่อยนี่หืมแซ่บเลยล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ ลืมต้นหอม ไปเก็บต้นหอมก่อนค่ะ เรียบร้อย น้ำตกหมูเรียบร้อย หน้าตาเป็นไงเปิ้ลหน้าตาเดี๋ยวชิมก่อน
อืมหอมไหนกินหอมหอม
ชิมก่อน อืมแซ่บแซ่บเพื่อนได้เนี่ยซิมเอโปซิมเอโปซิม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 
Well.
โว้ลูกกระแดดก้อยเนื้อ น้ำตกส้มตำง่ายๆ กระติบข้าวเหนียว กินได้ให้มากให้เปิ้ล Think you eat a lot beef?
Hi.
Oh yeah.
อือหือ
Yes, very good.
เอาแว
Where <laughs> It's already cooked and it's good.
ปาดแซ่บบ่อ่ะมากดู
Mm. Mm.
โอ้แซ่บนารินก็กินแซ่บแอนแซ่บ
Mm-hmm.
อืม
Pick the set. You like the shrimp?
ก้อยเนื้อแซ่บเนาะ
แซ่บอีหลีอืม
โอ้ยติดใจเลย ตอนแรกว่าจะไปเฮ็ดได้เนี่ย
อือฮึ
อืม
เนื้อดีน้ำพร้อม
อืม
What's your favorite? What was it? Papaya? Oh my goodness. Looks like an anaconda.
แซ่บ Daddy.
Mm-hmm. Have your teeth.
Coming in. Now you can chew again.
Hmm? No, it's got tooth.
ไม่เปิ้นเขาเอิ้นอะหยังล่ะนี่
Cake coffee.
เค้ก coffee
Ter- uh, tiramisu.
ฮะ
Remember?
Tiramisu.
Mm-hmm.
ฮะ
Tiramisu.
ทีรามาชู
That's close enough.
กดอีน่ะ
Tiramisu. That's my car name. You know the white car? That's her name, Tiramisu.
โอเคเปิ้นบ๊าย บาย
That's your car's name? It's tiramisu.
Mm-hmm. Yep, and he <laughs>
มาร์คบ๊ายบาย
Bye. It's supposed to have like the that's a big move.
บาย เอเปิ้ลลูกสาวกลับบ้านแล้วบายเนาะค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะฝากคลิปต่อๆไปด้วยเด้อค่ะเด้อบายบายไปแล้ว